สวัสดีครับผมมาวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย PG กันให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม อ่าเราก็อยู่กันในเกม Phoenix Rises เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะ ทุนเฮียมีอยู่ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับ เดี๋ยวเฮียจะ bet รอบละ สองร้อยนะครับผมไปกันเลยครับผมรอบละสองร้อยนะ มีน้อยเล่นน้อยมีมากเล่นมากนะครับผมมาไปกันก่อนไปกันเลยเออสี่ร้อยห้าสิบครับสวยงามสวยงาม หกสิบบาทครับผมหกสิบบาท อืมมาหนึ่งร้อยมาหนึ่งร้อย ไข่เข้าห้าใบคือเข้าโบนัสนะครับอ่าโอเคไปกันต่อเรื่อยๆไปกันต่อเรื่อยๆครับผมยังไม่ออกยังไม่ออกนะ ยังไม่มาครับผมยังไม่มายังไม่เข้ายังไม่เข้า อย่างนะอุ้ยสามใบนะนิดเดียวนิดเดียวอย่างนะอย่างนะ อือ มาให้ลุ้นมันมาให้ลุ้นเฉยๆมาให้ลุ้นเฉยๆ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะสูตรบอกแตกก็คือแตกนะครับผม อ่าโอเคไปครับ ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆหมุนไปหมุนไปหมุนไป หกสิบเองหกสิบเองน้อยน้อยนี่ออกน้อย เออร้อยเจ็ดครับผมร้อยเจ็ด อืมวายเข้าสามตัวแต่ไม่ได้อะไรนะอืมไข่สามใบไข่สามใบ อืมหนึ่งร้อยครับผม ไปเพลินๆไปเพลินๆครับยาวๆกันไปยาวๆกันไป อ่าสี่ร้อยมันต้องอย่างงั้นมันต้องอย่างงั้นครับผม สวยงามสวยงามอืมไข่สามใบมาให้ลุ้นนะแม่มาให้ลุ้นอีกแล้วยังไงยังไงจะออกก็ออกนะ อืมร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ ยังไม่มายังไม่มายังไม่เข้ายังไม่เข้า หนึ่งร้อยเองหนึ่งร้อยเอง ไปกันเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบร้อนนะเออมีเข้าเท่าไหร่พันสามนะเข้ามาพันสามนะครับสวยงามครับผมไปกันต่อนะ มันต้องเข้าอย่างนี้มันต้องเข้าอย่างนี้ อือหือไข่สี่ใบครับทุกคนนิดเดียวนิดเดียวเออสามร้อยครับผม โอ้โห ไข่ไข่มาให้ลุ้นร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ อืมหกสิบบาทครับผม ไอ้น้อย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 ออกน้อย เอาทุกคนจังหวะนี้ไข่แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยครับจังหวะนี้โอ้โหแตกมาเท่าไหร่เนี่ยแตกมาเจ็ดลูกนะรู้เรื่องครับผมรู้เรื่องไปกันเลยครับบอกแล้วว่าตามสูตรมาแน่นอนครับผมเออคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะเหลือเก้ารอบครับผมอืมคูณเก้าเป็นห้าร้อยสี่สิบครับสวยงามครับช็อตนี้ว่าไงอืมคูณสิบสองไปเป็นหกร้อยครับผมยังเหลือแปดรอบนะคูณสิบห้าไปแล้วครับผมอืมมาอีกเก้าร้อยครับโอ้โห ตาม step จริงๆ ตามสูตรนะ สูตรให้แม่นมากครับผม คูณยี่สิบเอ็ดไปแล้วนะเหลือห้ารอบครับผมว่ายังไงคูณยี่สิบสี่ครับ ยังไงมีปิดหน่อยไหมมีปิดหน่อยไหมยังไงครับอืมคูณยี่สิบเจ็ดไปพันหกครับช็อตนี้เองเหลืออีกสองรอบครับว่าไง ว่าไงครับเหลืออีกสองรอบครับผม อย่างครับรอบสุดท้ายครับผมมาไหมมาไหม อืมคูณสามหกไปสองพันหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ โอ้โหแตกมาหกพันเก้านะทุกคนแตกมาหกพันเก้านะครับผมแต่ว่าเราเพิ่งได้กำไรพันเดียวนะแต่ยังไปกันต่อดีกว่าไปกันต่อดีกว่าครับ โอ้โหมาจริงนะทุกคนมาจริงนะ อ่าไปกันเรื่อยๆต้องถ้าอยากรู้จริงไม่จริงต้องลองมาอีกรอบนะถ้ามาอีกรอบนี่มั่นใจได้เลยนะครับสูตรมาแน่นอนนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผมโอ้โห มาช็อตนี้ ได้เรื่องเลยทุกคนสวยไปห้าสิบบาท ยังยัง แต่เมื่อกี้เข้าโบนัสนั่นก็ออกน้อยด้วยนะไม่ได้ออกรางวัลใหญ่เลยถ้าออกรางวัลใหญ่นะมีเฮนะทุกคนบอกเลยว่ามีเฮแน่นอนนะ อืมวายเข้านิดเดียว ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆ สามร้อยสามร้อย เก้าร้อยครับผมเออมันต้องออกอย่างนี้ต้องออกอย่างนี้ ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆใครจะออกอีกรอบหรือเปล่าจะออกอีกรอบหรือเปล่า อืมสองร้อยครับ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า ยังไม่มายังไม่มา สองร้อยห้าสิบ อืม นิดเดียวนิดเดียวไม่งั้นแตกอีกแล้ว ยังไงครับยังไงเอามาอีกแล้วโอ้โหเชื่อสูตรได้เลยครับผมบอกเลยว่าเชื่อสูตรได้เลยครับมาขนาดนี้แล้วโอ้โหมั่นใจได้เลยครับเข้าสองรอบติดไปกันเลยครับผมสิบรอบครับ ยังไงเออคูณสองไปเจ็ดร้อยยี่สิบครับคูณสามว่าไง มีไหมต่อไปคูณสี่นะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ เรามีโอกาสที่เราจะได้ free spin อีกนะครับผมในไข่นะโอเคไปกันเรื่อยๆครับผมคูณหกไปสามร้อยหกสิบครับ เหลือห้ารอบเหลือห้ารอบครับผมว่ายังไงว่ายังไงมีรางวัลใหญ่ไหมรางวัลใหญ่มีไหม ยังไงครับผมคูณเก้าไปแล้วตอนนี้คูณเก้าไปแล้ว อีกสามรอบอืมช็อตนี้ครับผมโอ้โหแตกครับผมมาแล้วมาแล้วโอ้โห mega win นะครับ mega win ไปเท่าไหร่ดูกันเอานะโอ้โหสูตรนี้ดีจริงนะครับบอกให้ว่าสูตรนี้ดีจริงนะโอ้แตกมาหมื่นห้าครับผมสวยงามครับสวยงามครับผมยังเหลืออีกสองรอบนะยังเหลืออีกสองรอบครับผมโอ้โห มาอีกแล้วหมื่นห้าอีกรอบหนึ่งวายเข้าพอดีโอ้ ดีใจดีครับจังหวะนี้ แตกมาสามหมื่นแล้วนะแตกมาสามหมื่นนะโอ้โหหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับผมรอบสุดท้ายนะต่อไปรอบสุดท้ายนะครับผมโอ้โหอะไรจะขนาดนี้อะไรจะขนาดนี้ครับผมยังไงครับมาหมดแล้วครับผมดูกันเอานะได้มาเท่าไหร่ดูกันเอานะครับผมโอ้โหสูตรมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสามหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะเราก็ได้กำไรมาสามหมื่นเลยนะทุกคนกำไรสามหมื่นเลยนะถ้าเกิดใครอยากได้ก็ add ไลน์กลุ่มเฮียไปนะมีบอกในช่วงเวลาแตกทั้งเทคนิคอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามเป็นคลิปหน้าได้เลยครับ